สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องรอบเช้านะครับ เป็นรอบจิบกาแฟ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับพี่นะครับ9โมงเช้านะครับโดยประมาณนะครับนะ9โมงเช้าโดยประมาณนะครับก็กำลังจิบกาแฟกันบ้างนะครับนะทำงานบ้างนะแวะเข้ามารับชมดูก่อนพี่นะครับนั้น1ถาดนะครับนั้น1ตลับนะมีอะไรพี่นะครับได้ตื่นเต้นอะไรได้เราใจบ้างนะครับนะก็เล่นไม่นานหรอกพี่นะครับ10-20 นาทีก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับก็เล่นรวดเร็วทันใจอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ช็อตเด็ดพระเครื่อง เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับ ช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้วก็นะครับนะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับไปเลยแล้วกันพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาปุ้ยพี่ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเปิดพระอบก่อนนะเปิดพระอบก่อนนะครับวันนี้สวยนะหน้าพระวันนี้เนื้อเน้นๆสวยๆทั้งนั้นเลยพี่นะครับมารายการแรกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาทำการเขาเรียกอะไร นะหาจุดกึ่งกลางก่อน <laughs> หาจุดกึ่งกลางนะครับ รายการแรกเนี่ยองค์นี้เป็นพระ เขาเรียกว่าพระปิตาไหมแบบเนี้ยนะวัดนางสาวพี่ นะครับพระองค์นี้เป็นออกวัดนางสาวนะครับนะหล่อโบราณอันนี้จะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อคล้ายๆเนื้อแร่หรือเปล่าพี่นะครับ อันนี้ออกวัดนางสาวนะพระได้เดิมมากพี่นะวัดนางสาวนะ ไม่ธรรมดานะผมบอกคำเดียวเลยว่าพระองค์นี้ไม่ธรรมดานะพี่ดูเนื้อดิ วัดนางสาวเอา600นะครับรายการแรกพี่ขยับด้วยเลข6นะครับ600 บาท สวยพี่นะครับสวยผิวเดิมๆเลยนะครับนะเจ้าของเดิมเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลยพี่เอาไป600นะถือว่าเราแบ่งปันกันเช้าๆครับพี่นะนั่งพูดคุยกันแล้วก็พระองค์นี้ เป็นพระปิตามหาอุดก้นยันนะครับนะขออนุญาตเรียกแบบนี้เลยกันนะครับพระปิตามหาอุดก้นยัน คำว่ามหาอุดคืออะไรพี่นะปิดทั้งตาปิดทั้งด้านล่างนะและตามด้วยยันที่เป็นเส้นขนมจีนนะครับนะและตามด้วยยันที่เป็นเส้นขนมจีนพระเนื้อนี้สวยมากนะครับนะเนื้อเขาเก่าเนื้อเขาใช้งานจริงนะครับเนื้อเก่าและเป็นเนื้อที่ใช้งานจริงครับพี่ นะครับโอ้ยยันเป็นเส้นซะขนาดนี้พี่จะพลาดได้ไงพี่จะพลาดได้ไงพี่ นะครับจิบกาแฟเบาๆอาจจะตาสว่างนะอาจจะมองเห็นด้านในที่มีเขาเรียกอะไรมีคราบความเก่านะครับนะมีคราบความเก่าพี่แล้วเขาปั้นหุ่นได้สวยมากนะครับปั้นหุ่นเห็นไหมเนี่ยดูรูปแบบรูปทรงเนี่ยปั้นหุ่นได้สวยมาก องค์นี้ผมเอา900 บาทครับพี่นะครับไม่มีแล้วนะผมบอกเลยว่าหลุดแล้วหลุดเลยนะครับดูการแต่งนิ้วดูตัวยันเลยนะครับไม่ใช่พระที่แบบว่าหล่อก้นเบลอๆนะครับไม่สวยอะไรอย่างนั้นไม่ใช่พี่คนละแบบคนละอย่างพระสวยสมบูรณ์แบบ900 บาทนี่ครับ900 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเป็นซุ้มกอเล็กนะครับองค์นี้เป็นเนื้อซุ้มกอนะพี่นะครับนะใช้พุทธคุณนะครับไม่ได้ใช้โชว์ใช้พุทธคุณ นะครับสวย สวยจริงนะพี่ดูเนื้อดิ นะครับใช้พุทธคุณนะครับไม่ได้ใช้โชว์เลยองค์นี้ นะครับได้สวยได้เดิมพี่นะครับนะร่องรอยเก่าก่อนร่องรอยกระเทาะอาจจะมีบ้างนะครับเพราะพระใช้งานพี่พระชาวบ้านนะครับพระใช้งานนะครับพระชาวบ้าน เอางี้แล้วกันพี่องค์นี้นะช้ำนิดนึงเอาไป600 บาทนะพี่นะพึ่งพุทธคุณกันแล้วกันเอาไว้พึ่งพุทธคุณแล้วกันพี่600 บาท600 บาทนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับต่อเนื่องนะครับนะเราต่อเนื่องให้เลยพี่นะครับเป็นพระสังกระจายครับพี่นะครับสังกระจายนะครับนะวัดสุทัศน์ครับพี่นะครับดูแต่งร่องนิ้วแต่งร่องขานะครับนะการแกะการเกาผิวนะพระสวยนะพระสวยโลหะเขาเดิมดีเนี่ยนะแต่งนิ้วได้เป็นร่องร่องร่องเลยพี่และร่องสวยมาก เนี่ยไม่ใช่ร่องธรรมดานะร่องสวยมาก เนี่ยนะพื้นผิวขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลย นะครับพื้นผิวนี่ขึ้นมาเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่ นี่ครับพี่นะอุดจริง เนี่ยเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยสังกระจายเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์เนี่ยพี่เนี่ยมองแล้วเราไม่ควรพลาดอ่ะ เนี่ยมองแล้วเราไม่ควรพลาดนะพี่นะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ เอาไป900 บาทนะครับ900 บาทพี่สังกระจายพระสวยมากนะครับสังกระจายเจ้าคุณศรีนะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์900 บาทนะพี่นะผมไม่มั่นใจพศนะ2495หรือเปล่านะครับ95 93อะไรประมาณนี้นะครับลองดูนะพี่นะลองค้นหาเพิ่มเติมดูแล้วก็องค์นี้พี่นะครับเขาเรียกว่าพระธรรมจักรธรวดีนะครับนะทวานั่งแท่นนะครับหลวงพ่อเต๋คงทองครับพี่ปี14นะครับหลวงพ่อเต๋คงทองปี14ครับพี่นะครับพระแท้ดูง่ายซีนเดิมซองเดิม นะครับพระแท้ดูง่ายซีนเดิมซองเดิมเอาไป500 บาทนะครับ เอาพี่แบ่งให้เลยนะครับนะเอาไปไว้ใช้บูชาพี่นะครับเอาไปไว้ใช้บูชานะครับพระธรรมจักรธรวดีนะครับทวานั่งแท่นหลวงพ่อเต๋คงทอง500 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไรเนี่ย ที่ไหนจังหวัดตรังเลยนะ นะครับนี่เป็นเหรียญแบบว่าได้มาเดิมๆเลยพี่ของจังหวัดตรัง นะครับเหรียญจังหวัดตรังเจ้าคณะนะพี่นะจังหวัดตรัง โหเหรียญสวยมาก นี่ครับเหรียญสวยมากครับพี่เจ้าคณะจังหวัดตรัง นะครับจังหวัดตรังก็2498นะครับนะ2498เหรียญนี้เอาไป700 บาทนะเจ้าคณะจังหวัดตรังนะครับเหรียญลึกพี่เหรียญลึก700นะ700บางๆพี่เบาๆไปเลย บางๆเบาๆไปเลยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ขออนุญาตในพี่นัทนะครับตัดออกจากถุงซีล นี่ครับขออนุญาตพี่นัทนะครับตัดออกจากถุงซีลนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อกันครับพี่ นะครับหลวงพ่อกันนี่ดูนี่นะพ่อกันเขาแก้วพี่หล่อโบราณเนื้อสวยอยู่แล้วนะครับร่องรอยเห็นไหมร่องรอยประกบร่องรอยตะเข็บนะครับนะอาจจะมีร่องรอยเขาเรียกอะไรเส้นฉลากเนื้อเกินนะครับคราบเบ้า นะครับคราบเบ้าเราต้องแห้งนะนะครับไม่ใช่คราบเบ้าแบบว่าเนอะๆนะคราบเบ้าแห้งนะพี่นะครับร่องสบายร่องจีวรด้านหลัง ก้น สำหรับองค์นี้ผมเอา600นะครับหลวงพ่อกันเขาแก้วนครสวรรค์600 บาทนะครับก็จัดพระเดิมๆให้พี่ๆอยู่แล้วพี่ยามเช้าเนี่ยครับยามเช้าเนี่ยครับพระปิตาปักเป้าไว้แบบเนี้ยนะครับพระปิตาอะไรเขาเรียกกันนะนะหลวงพ่อดำ เนี่ยพระปิตาใช่ไหมเนี่ยหลวงพ่อดำครับพี่นะปิตาปักเป้าหรือปิตาอะไรนะ เนื้อหูเนื้อเข้มข้นเนื้อสวย เนี่ยครับต้องใช้คำนี้เลยพี่เนื้อเข้มข้นและเนื้อสวย เนี่ยครับปิตาปักเป้า นี่ดูเนื้อนี่นะครับโอ้โหออกขันลงหินเลยไหมล่ะออกขันลงหินเลยพี่ดูเนื้อดิ เนี่ยครับเห็นไหมเหลืองอมเขียวไปเลยนะครับนะครับออกโทนเขียวไปเลยพี่เนี่ยครับเขาเรียกว่าเนื้อขันลงหินนะครับสำหรับองค์นี้นะผมเอา900 บาทเดี๋ยวพี่เนี่ยครับปิตาหลวงพ่อดำเนี่ยครับนะหลวงพ่อดำ900 บาทนะครับ900 บาทน่าใช้นะครับน่าใช้แล้วพระเดิมๆเลยพี่พระเดิมๆเลยพี่แล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้องค์ไม่ใหญ่มากพี่แต่เนื้อเขาจัดจ้านมากนะครับองค์ไม่ใหญ่มากแต่บอกเลยว่าเนื้อจัดจ้านมากๆนี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับต้องใช้คำว่าองค์ไม่ใหญ่มากนะครับนะเป็นของหน้านกฮูกไหมหรือเป็นแจกแม่ครัวหรือที่ไหนครับพี่แต่ที่ไหนก็ได้นะครับเนื้อจัดซะขนาดนี้นะครับนะจะที่ไหนก็ได้นะครับเนื้อจัดซะขนาดนี้ เนื้อสวยจริง นะเอาไป600นะครับ600 บาทพี่รูปหล่อพ่อเงินนะครับ600 บาทนะครับ600 บาทแล้วก็พระชัยนะครับนะองค์นี้เป็นเนื้อสำริดเลย นะครับนะเป็นพระชัยครับพี่นะครับองค์เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายนะครับนะองค์เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายครับพี่นะครับนะจะแขวนคอนะพี่นะจะห้อยคอใช้บูชาก็ดีนะฮะห้อยคอใช้บูชาก็ดีครับพี่นะครับนะและก้นนี่รอยจานพุทธซ้อน สำหรับนะพี่นะครับตรงก้นนะพี่นะครับรอยจานพุทธซ้อนจานเดิมๆเอาไป600 บาทเนี่ยนะ600 บาทก็ราคาแบบว่าเขาเรียกราคาเบาๆแบบเขย่าใจเนี่ยแบบราคาเบาๆแบบเขย่าใจครับพี่เนี่ยครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเนี่ยเราไปกันต่อครับพี่กับพระองค์นี้ต้องขออนุญาตตัดถุงซีลเหมือนกันเนี่ยนะต้องขออนุญาตพี่นะตัดถุงซีลเหมือนกันเพราะว่าเป็นพระที่ต้องใช้คำว่าชัดเจนนะพระดูง่ายอยู่แล้วพี่นะเดี๋ยวขออนุญาตค่อยๆตัดออกนะเพราะว่าไม่อยากให้ถุงซีลไปบดบังความสวยงามขององค์พระเนี่ยไม่อยากให้ถุงซีลไปบดบังความสวยงามขององค์พระพี่เราเน้นนะพี่นะแนวเราเน้นดูง่ายครับพี่พุทธโคดมหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวครับพี่ เอาแท้ดูง่ายไว้ก่อนเนี่ยยังไงก็ช่างพี่ขอแท้ดูง่ายไว้ก่อน เนี่ยครับพุทธโคดม นี่ดูด้านหลังเนี่ย แนววัดไผ่โรงวัวครับพี่แนวสุพรรณบุรีแนวน่าจะเป็นของหลวงพ่อขอมมาพี่อุดกิ่ง เนี่ย นะครับเน้นแท้บอกแล้วเน้นแท้พี่กิ่งลั่นๆเลยเนี่ยนะครับกิ่งลั่นๆเลยเอาไป600แนวพุทธโคดม เนี่ยครับพุทธโคดมครับพี่อันนี้เป็นรูปหล่อลอยองค์เลยนะ600 บาท นะพุทธโคดม600แล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยสำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นพระชัยนะครับต้องขออนุญาตเป็นพระชัยพิมพ์ห่มคลุมนั่งฐานพระกิ่ง นะครับฐานบัวนะครับฐานบัวหล่อโบราณพี่นะครับฐานบัวหล่อโบราณอ้าวด้านหลังมีรอยจานด้วยพี่นะครับด้านหลังผมต้องขออนุญาตใช้คำว่าจานสวยนะครับจานสวยลายมือดีจานสวยลายมือดีครับพี่นะครับด้านล่างก็จานอีกพี่ บอกเลยว่าออปชั่นองค์นี้นะครับนะปลุกเสกล้วนๆนะครับนะโอ้โหมาครบครันสักขนาดนี้เจออย่างนี้ไม่จัดยังไงพี่นะครับนะไม่จัดไม่ได้เอา900 บาทพี่นะครับนะพระชัยพิมพ์ห่มคุม900 บาทนะครับอ้าว900นะพี่นะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จหลวงพ่ออ้นบางจากนะครับนะน่าจะเป็นนิยมนะ นะครับหลังเบี้ยหลังเจ้าบูมพี่หลังเหมือนหลังเต่าอ่ะหลังเจ้าบูมค่าแป้งเดิมมากนะ นะครับค่าแป้งสำหรับสมเด็จหลวงพ่ออ้นวัดบางจากองค์นี้นะครับค่าแป้งเดิมวงแขนสวยเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงคมชัดลึกกับพี่พระไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่เนี่ยต้องใช้คำนี้นะพี่นะพระไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ สวย นะโอ้โหต้องใช้คำนี้เลยพี่สวยแล้วดูเนื้อเนี่ยเนื้อหนึกนุ่มเลยเนี่ย เอาไป900แล้วกันพี่สมเด็จหลวงพ่ออ้น นะครับเอาแบบว่าดูง่ายๆอ่ะแนวนะเนี่ยดูเนี่ยดูพิมพ์ดูทรงดูเนี่ย ใช้คำว่าดูง่ายเลยนะครับเพราะว่าพระแบบนี้พี่ไม่ค่อยจะเจอบ่อยๆแนวนะเป็นพระเก็บเอา900นะครับสมเด็จหลวงพ่ออ้นนะครับผงวัดระฆังเลยนะนะครับผงพุทธคุณวัดระฆังเลยนะพี่นะนะครับแล้วก็ลิงองค์นี้ก็ไม่ธรรมดาครับพี่นะครับจับเข่าเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับจัดให้ผู้พี่ๆนะครับที่ชื่นชอบเครื่องรางนะครับนะทางเราก็จัดให้กับพี่รอบเช้าๆนะครับกับจิบกาแฟช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับนะโอ้โหรอบเช้าๆแบบนี้พี่ดูเนื้อดิ แห้งแก๊กเลยเดี๋ยวดูเนี่ย นะครับแห้งแมงพี่ดูได้เลย เอางี้แล้วกันพี่องค์นี้เอาไป900นะครับ900เบาๆนะครับ900ครับพี่ริงนะครับริงเอาไป900นะครับ900แล้วก็เหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้ก็สวยนะครับนะสวยไม่ยิ่งย่องไปกว่าใครเลยพี่นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะครับนะตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ นะครับมาดูโลหะได้เลยพี่ นะครับเพราะเหรียญเราได้มาเดิมจริงนะครับนะและโลหะองค์นี้นะครับนะเก่าจัดนะครับเก่าจัดเลยนี่ดูเนี่ย นี่ดูฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ย เอางี้ดีกว่าพี่นะครับนะง่ายๆแบบกระทัดรัดเลยเอาไป500พี่น่าใช้พุทธคุณสำหรับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะครับนะชื่อเสียงอันเลื่องลือนะครับลองเข้าไปดูพุทธคุณท่านได้ นะครับนะเหรียญนี่ไว้ใจท่านได้เลยพี่เอาไป500 บาทนี่มีคราบทองด้วยนะนี่ดูเนี่ย นะครับเจ้าของเดิมปิดแผ่นทองไว้ด้วยนะดูเนี่ย เอา500เนี่ยเอา500คุยง่ายๆสบายใจนะครับนะ500 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่พระหูยาน สำหรับพระหูยานองค์นี้นะครับนะจะเป็นกุวัดราชครับพี่หน้าตาเขาจะออกไปในทางนั้นนะครับนะองค์นี้บ่งบอกครับพี่น่าจะไม่ดุเท่าไหร่นะครับนะหน้าตาผิวพรรณนะครับจะออกแบบว่าเขาจะประหลอดประหลอดขาวๆแห้งๆนะครับจะออกประหลอดขาวๆแห้งๆและหน้าตาดูเนี่ยนะครับจะออกไปทางกุวัดราชนะวัดราชบูรณะครับพี่นะอยุธยา ส่วนของลพบุรีเขาจะหน้าออกดุๆหน่อยนะครับหน้ายักษ์ก็จะออกดุหน่อยนะฮะด้านหลังครับพี่ลายผ้าแบบละเอียดเห็นไหมแล้วก็มีความแห้งความเก่านะครับลายผ้าละเอียดและมีความแห้งความเก่านะครับสำหรับพระหูยานกุวัดราชองค์นี้ ก็เอาราคาที่สามารถจับต้องกันได้นะครับเบาๆบางๆแบบราคาแบ่งปันนะครับเอาไป 1,200 บาท นะครับ1,200 บาทครับพี่นะครับองค์นี้นะเอาไป 1,200 บาทนะครับยังไม่จบเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่อาจารย์ฟุ้งนะครับนะอาจารย์ฟุ้งท้ายน้ำครับพี่นะครับพระแบบว่าเขาเรียกพระดูง่ายเลยอาจารย์ฟุ้งครับพี่นี่ดูหน้าดูตานี่ค้างไว้ก่อน เนี่ยฮะค้างไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็นของอาจารย์ฟุ้งนะครับท้ายน้ำ พระช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับนะสำหรับอาจารย์ฟุ้งท้ายน้ำของเราเนี่ยครับ เนี่ยน่าใช้ไปแล้วพี่ก็ดูดินะพระได้ธรรมชาติพระได้เก่าได้พระได้เดิมพี่ดูเนื้อดิ เนี่ยครับนี่เนื้อนี่เหลืองอมเขียวเลยนะเนี่ยครับนะเนื้อธรรมดาที่ไหนพี่เนื้อเหลืองอมเขียวเลยพี่แล้วดูก้นเห็นไหมนะเขาจะเทพอเทไปปุ๊บนี่เป็นหลุมลงไปเลยพี่เนี่ยครับนะเขาเรียกว่าเบ้ากระดกเนี่ยครับนะหรือเบ้าทุบดูดิ หยอดลงไปทีละองค์อ่ะ เนี่ยเห็นไหมองค์นี้ก็จะเนื้อแบบว่ายุบลึกลงไปหน่อยนะครับเนื้อไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้ธรรมชาตินะพี่นะครับนะเอา900ดูง่ายๆนะครับดูง่ายแบบสบายตาสบายตาครับพี่นะครับไม่ขัดลูกหูลูกตานะครับไปกันต่อ องค์นี้นะครับนะก็จะเป็นเขาเรียกว่า พรมสี่หน้านะครับหลวงพ่ออีสัตหีบนะครับพรมสี่หน้านี่2484หรือ8อะไรพี่นะครับนะนี่ผมก็จำคร่าวๆนะครับนะผมจำแบบว่าคร่าวๆ24กว่าแน่2484หรือ248อะไรนะพี่ นะครับลองเข้าไป ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกทีนึงนะครับแต่ เราให้พระเดิมพี่อยู่แล้วแนวนะพระนี้ได้มาเดิมๆผมก็จัดให้เลยพี่แนวถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ลองดูก้นแล้วกันก้นว่าแห้งก้นว่าเก่าจริงไหมนะครับถ้าเป็นก้นใหม่จะเป็นรอยหักถ้าเป็นก้นใหม่ตรงนี้นะช่วงนี้ตรงช่อจะเป็นรอยหักเลยหักใหม่ นะจะเป็นรอยหักใหม่ขึ้นมาทันทีอันนี้เป็นรอยตะไบพี่ดูดิ อันนี้ได้เก่าได้เดิมพี่ได้ธรรมชาติเอา600นะผม นะพ่ออีสัตหีบเนี่ยครับเอาไป600 บาท นี่ครับ600 บาทแล้วก็พระปิตาครับพี่เนี่ยฮะสำหรับพระปิตานี้เป็นของหลวงพ่อแก้วนะครับนะหลังแบบ เนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่เนื้อนี่ใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับนะใช้งานมาอย่างโชคโชนครับพี่แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับนะพระไม่โดนใช้เลยมันก็แปลกดิพี่นะครับนะผิดธรรมชาติ ผิดธรรมชาติครับพี่พระบ้านๆนะจะไม่มีใช้มาบ้างเลยมันก็ผิดธรรมชาติใช่ไหมนะครับองค์นี้เอาไป700นะพ่อแก้วหลังแบบ700 บาทเนื้อสวยพี่ เนื้อสวยพระใช้งานจริงนะครับ700 บาทนะครับพ่อแก้ว700แล้วก็เหรียญหลวงพ่อคูณ นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญนี้เลี่ยมเงินนะนะครับเลี่ยมเงินและผิวไฟเดิมๆเลยพี่ เห็นไหมเลี่ยมเงินและผิวไฟแบบว่าเขาเรียกอะไรไฟแบบวิบวับเลยอะไฟแบบวิบวับวิบวับแล้วดูเส้นขนแมวที่จีวรเนี่ย นี่ดูเส้นขนแมวเนี่ย อ้าวถ้าไม่สวยก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วนะครับถ้าไม่สวยก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วนะครับด้านหลังครับพี่ ปี17นะครับปี17แล้วพระดูเนี่ยดูนี่ดูผิวเนี่ย นี่ดูเส้นขนแมวก็ได้ผมเอียงให้ดูเนี่ย พระสวยพี่นะพระสวยเลยเอาไป1,200พร้อมเลี่ยมเงินนะเลี่ยมเงินก็เป็นพันแล้วพี่นะครับ1,200แบ่งให้นะครับแบ่งให้นะครับถือว่าแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะครับจิบกาแฟรอบเช้านะครับไปต่อเลยพี่นะครับสมเด็จหลวงพ่อเนียมครับพี่นะครับพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรีเนาะโอ้โหดูเนื้อเนี่ยนะครับแค่จี้ไปที่เนื้อนี่ก็กินขาดเลยพี่นะครับนะแค่จี้ไปที่เนื้อนี่ก็กินขาดเลย สำหรับองค์นี้พี่นะครับสมเด็จหลวงพ่อเนียมวัดน้อย สวยพี่ นะครับสวยแล้วได้ธรรมชาติด้วยดูเนี่ย ดูเนื้อเนี่ยนะสวยและธรรมชาติเลย นะเป็นไข่ เอาไป700 บาทนะครับหลวงพ่อเนียมนะครับสมเด็จหายากอยู่พอสมควรเลยพี่ส่วนมากเราจะเจออะไรงบน้ำอ้อยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้สมเด็จนะพี่700 บาทนะครับพ่อเนียมเอาไป700นะครับราคาแบ่งปันราคาแบ่งปันครับพี่พ่อเนียมนะครับนะแล้วก็พระองค์นี้พี่นี่เป็นพระกั่วนะครับนะเป็นพระเป็นคล้ายๆเป็นพระร่วงนั่งอ่ะ เนี่ยเป็นพระร่วงนั่งอ่ะพี่นะแล้วดูเนื้อเขาดิ นะครับแล้วพี่ลองดูเนื้อดิพระร่วงนั่งนะ คือพี่ก็น่าจะรู้ว่าเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วพี่ นะครับเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วพี่ลองดูเนื้อดิ นี่ครับดูด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นหลังลายผ้า นะครับหลังลายผ้านี้เนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติเนื้อพี่หลังลายผ้าคือเดิมๆแน่นอนสำหรับองค์นี้นะครับคือเดิมๆแน่นอนเอาไปพี่แบ่งเลยนะองค์นี้นะ700 บาทยามเช้าครับพี่นะครับ700 บาทเช้าๆนะครับจิบกาแฟพระร่วงนั่งนะครับเอาไป700 บาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อเกษมครับพี่นะครับและอยู่ในเลี่ยมเดิมนะนะครับต้องใช้คำว่าแท้ดูง่ายนะครับนะต้องใช้คำนี้เลยพี่แท้ดูง่ายนะครับหลวงพ่อเกษม นะครับพ่อเกษมแล้วพี่ดูด้านหลังเนี่ยพี่ดูตัวยันเนี่ยอันนี้ออกปีอะไรนะพี่ท่านใดมีความรู้ไหมนะครับพี่ใดมีความรู้ความเชี่ยวชาญตรงไหมนะครับยังไม่ได้หาข้อมูลเลยพี่ เนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะครับเนื้อเงินไหมน่าจะเป็นเนื้อเงินนะนะครับน่าจะเป็นเนื้อเงินนะเอาไป1,200พี่นะครับ1,200หลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเกษมเอาไป 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทและเราก็ยังไม่หยุดนะครับนะยังไม่หยุดยั้งครับพี่นะครับกับพระองค์นี้นะครับพระเจ้าตากนะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ โอ้นี่เขาเรียกว่าผิวหิ้งพี่ นะจริงๆเลยเขาเรียกว่าผิวหิ้งเลยดูเนื้อเนี่ย นะครับเนื้อจอกจ้ำแดงๆนะครับจ้ำแดงๆออกอมน้ำตาลเนี่ยดูเนี่ยผิวหิ้งเนี่ย นะครับนี่ผิวพรรณหิ้งเป็นยังไง เห็นไหมสาแดงๆเนี่ยจะเป็นสาไหมจะเป็นสาแดงๆขึ้นคุมทั่วทั้งองค์พระ นะครับก็พระผิวหิ้งจริงครับพี่นะครับนะพระแบบนี้คือพระชัดเจนด้วยธรรมชาตินะครับนะไม่ใช่พระหล่อขึ้นมาใหม่แล้วมาแกล้งเก่านะครับนะไม่ใช่คนละเวอร์ชั่นนะครับคนละแบบอย่าง นะครับนะดูจริงเมื่อไหร่ที่ผมบอกเลยแม่ดูเนี่ยดูพื้นผิวเนี่ยมันจะเป็นจ้ำแดงพี่เห็นไหม นะครับนี่คือสนิมทองเหลืองนะครับนี่คือสนิมทองเหลืองที่เกิดจากเขาเรียกอะไร พระที่มีอายุนะครับเนื้อโลหะที่ได้ใช่ไหมเนื้อโลหะที่ถึงยุคนะครับ24กว่าพี่แล้วดูก้นเนี่ยจะเป็นสามเหมือนกันนะครับเห็นไหมนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยฐานจะเป็นสามเหมือนกันนะครับนะพูดถึงเรื่อง2495นะครับกี่สิบปีแล้ว60 70ปีแล้วพี่ นะครับแต่มันต้องมีอายุนะพี่นะลองประเมินดูก็ได้อะ เอา900พี่เนี่ยนะเอา900 บาทน่าใช้นะครับนะของเจ้าคุณศรีสนนะครับนะน่าใช้ครับพี่วัดสุทัศน์นะครับ แล้วก็องค์นี้พี่พระหูยาน ฐานสูงเนื้อชินเงินเนี่ยพระหูยานครับพี่เอาดูเนื้อก่อนไล่ด้านหน้าก่อนเลยพี่นะครับหูยานชินเงิน ฐานสูง นะครับฐานสูงทำไมถึงเขาเรียกอะไรทำไมถึงมีฐานสูงก็เพราะว่าเพิ่งได้มานะครับนะง่ายๆเลยพี่เพื่อเคยได้มาพี่เนี่ยฐานสูงเนี่ยส่วนมากจะเจอพิมพ์ธรรมดา นะครับฐานสูงองค์นี้เนื้อสวยสง่าผ่าเผยนะครับนะเนื้อสวยสง่าผ่าเผยครับพี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหสวยจริง นะครับนะสวยจริงดูเนื้อเนี่ย ชินเงินพี่นะครับชินเงินครับพี่นะครับลพบุรีพี่ฐานสูงขออนุญาตแกะนะแกะได้ไหมนะขออนุญาตแกะครับพี่เนี่ยนะแกะพี่ๆได้ชมด้านหลังกันแบบชัดๆนะครับนะแกะพี่ๆได้ชมด้านหลังกันแบบชัดๆแล้วก็แกะยากนะพี่นะไม่ได้แกะง่ายๆเลยนี่แกะยากแล้วพระเขาบางเลย พระเขาบางเห็นไหมหลังจะเป็นคล้ายๆหลังเป็นร่องลึกลงไปนะครับนะด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าร่องลึกลงไปแล้วพี่ดูเนื้อเนี่ย ผมว่าผมเปิดสัก 1,500 ได้ไหม นะครับราคา 1,500 เป็นราคาที่เบาๆบางๆนะพี่นะนั่นเป็นราคาที่แบ่งปันกันเลยนะครับนะสำหรับพระหูยานฐานสูงลพบุรีองค์นี้นะครับสำหรับพระหูยานฐานสูงลพบุรีองค์นี้น่าจัดครับพี่นะครับในราคา 1,500 บาทผมบอกเลยว่าน่าจัดมากนะครับนะขออนุญาตใส่ไว้เหมือนเดิมได้ไหมเนี่ยใส่ไว้เหมือนเดิมได้ไหมพี่นะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวป้องกันการเขาเรียกอะไรการโดนกระเทาะนะพี่น้องนะพื้นผิวอาจจะเปิดนะครับนะใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนแล้วขออนุญาตพี่นะสักครู่เดียว นะครับสักครู่เดียวพี่ใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับมานะครับใส่ไว้เหมือนเดิมแล้ว แล้วก็องค์ต่อไปนะครับนะเป็นองค์นี้เลยสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์หน้าหนุ่มหรือเปล่าพี่นะครับก็ไม่มั่นใจนะครับนะเพราะเราไม่เคยเจอเหรียญหน้าแบบนี้และฟอนต์ตัวหนังสือแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับซึ่งเป็นเหรียญห่วงเชื่อมของวัดบางกระพร้อมนะครับนะวัดบางกระพร้อมขอบกระบอก นะวัดบางกระพร้อมขอบกระบอก ซึ่งไม่เคยเจอพี่ฟอนต์ตัวหนังสือแบบนี้นะ เนี่ยนะครับนะ หรือเขาจะสร้างแค่ไม่กี่เหรียญ <laughs> ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้อาจจะเป็นรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่นไหนนะที่พี่ศึกษาดูนะครับจริงๆเลยผมไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญที่ดูพิมพ์เนี่ย นะครับดูด้านหลังก็ได้ ด้านหลังสวย นะครับหลังสวยๆเลย สำหรับองค์นี้ผมเอา900 บาทพี่นะครับหลวงพ่อกงวัดบางกระพร้อมนะครับ900 บาท900 บาทแล้วก็อีกเหลือไม่กี่รายการแล้วนะครับเอาเป็นพระสมเด็จเลยแล้วกันเนี่ยครับเอาเป็นพระสมเด็จเลยแล้วกันพี่พิมพ์ฐานแซม แนววัดระฆังไม่เนื้อแบบเนี้ย เอาค่อยๆไล่ให้ดูพี่นะมวลสารความเก่ารอยกระเทาะความเก่าก่อนแนวนะบ้านนี้เขาเก็บพระไม่ค่อยเท่าไหร่พี่ดูดิเห็นไหมรอยกระเทาะเก่าก่อนนะครับนะซุ้มก็อาจจะบิ่นจะแหว่งแนวนะเพราะเก็บปนกับพระโลหะอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างแนวก็เป็นเรื่องธรรมชาติพี่นะเรื่องเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วแนวกระเทาะเก่าก่อนนะเก็บไปไม่ดีแล้วพี่ดูนะไหล่เขายกเห็นไหมไหล่จะแหลมและยกนะพระพิมพ์นี้จะเป็นพระพิมพ์ที่ไหล่ยก เห็นไหมนะฐานแซมเนื้อสวยพี่นะไม่ใช่พระแบบว่าทั่วๆไปอ่ะนะครับรอยสับรอยตัดด้านข้างนะครับจะมีรอยปีอยู่แล้วนะครับรอยสับรอยตัดด้านข้างเขาจะมีรอยปีอยู่แล้วพี่นะครับสวย เนี่ยดูเนื้อเนี่ย เอาสวยเลยล่ะนะองค์นี้นะเอา900ครับพี่นะครับฐานแซมวัดระฆัง900 บาทเนื้อด้านหลังนี่บอกเลยว่าสุดๆจริงๆนะครับนะเนื้อด้านหลังนี่บอกเลยว่าสุดๆจริงๆพี่900 บาทราคานี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆไปนะครับแบ่งปันให้พี่ๆไปนี่บอกรูปร่างลักษณะเอกลักษณ์เลยนะพี่นะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ปั้นนะครับนะหลวงพ่อแก้วนะวัดปากทะเลนะครับดูรอยเซาะร่องมีดก็ได้พี่นะว่าเก่าจริงหรือเก่าเล่นหรือเซาะใหม่เซาะเก่า นะครับเราต้องสังเกตที่ร่องมีดนะครับนะว่าร่องมีดองค์นี้เขาเก่าจริงหรือเปล่า และเนื้อนะพี่นะหูยิบเลยนะครับยิบเลยพี่ด้านหลัง นี่อันนี้แกะออกจากกรอบมาเดิมๆเลยพี่เห็นไหมร่องรอยการเซ็ตตัวของเนื้อพระเนี่ยพี่ลองดูนะร่องรอยการเซ็ตตัวของเนื้อพระองค์นี้เอาไป 1,500นะครับนะหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลครับพี่แกะจากกรอบทองนะครับนะวัดปากทะเลพิมพ์ปั้นนิ้วนี่ สวยพี่นะพระอย่างเงี้ยพี่เป็นเอกลักษณ์ในตัวเลยนะครับนะเป็นเอกลักษณ์ในตัวเลยพี่ 1,500 บาท แล้วก็องค์นี้พี่นะพระปิตาพิมพ์ว่าวจุฬานะครับนะองค์นี้น่าจะเป็นอาจารย์เอียดเปล่าเขาอ้อนะครับแม่อาจารย์เอียดก็แถวแถวซองโซนนี่แหละพี่นะครับเขาอ้อแน่นอนล่ะเพราะว่าพิมพ์ว่าวจุฬาพี่และเป็นเนื้อแดงนะครับว่าวจุฬาและเนื้อแดงแล้วพี่ดูยันด้านหลังดิ โอ้โหเป็นเส้นเลยเนี่ยนะครับนะเส้นและเนื้อออกทองแดงเถื่อนนะครับเส้นและเนื้อออกทองแดงเถื่อนนะพี่นะครับนะก้น ก้นมีรอยจานนะพี่ นะครับนะก้นมีรอยจานแบบสองแถวเห็นไหมแถวบนเห็นไหมแถวบนก็เป็นจานไหมเป็นตัวรอเรือตัวยอยักษ์อะไรด้านล่างก็มีตัวนึงต่อเต่าตัวอะไรเนี่ยอันนี้อ่านไม่ออกนะพี่นะขออนุญาตใช้คำแบบนี้นะครับเพราะว่าผมอ่านยันเขาไม่เป็นนะครับเอาไป โหองค์นี้สวยนะเอา900อ่ะนะครับราคาเช้าๆจิบกาแฟนะครับราคาเช้าๆจิบกาแฟ900 บาทพิมพ์ว่าวจุฬานะครับนะผมว่าจานเอียดเลยล่ะองค์นี้จานเอียดเขาอ้อนะครับ แล้วก็องค์นี้พี่ปีรันเนื้อนี้นะครับต้องใช้คำว่าเนื้อนี้เลยพี่เอาลองดูดิ ไข่ก็บางขุนพรหมนี่ดูเนื้อเนี่ย ปิรันพิมพ์ซุ้มประตู นะครับนะปิรันพิมพ์ซุ้มประตู โอ้ดูไข่เนี่ย เน้นนะพี่นะเน้นเลยตรงนี้ เน้นดูง่ายไว้ก่อนนะครับนะยังไงก็ช่างพี่เน้นดูง่ายไว้ก่อน เอา1,500นะครับนะปิรันพิมพ์ซุ้มประตูไม่มีอีกแล้วนะครับนะใครไวใครได้นะครับพิมพ์ซุ้มประตู เอาไปใช้ได้เลยเนี่ยเดิมๆเลยพี่ 1,500 บาทนะครับ รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับนะองค์นี้ขออนุญาตตัดอีกหนึ่งครั้งนะครับนะตัดอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าจะได้เห็นนี่แล้วจะได้เห็นได้ชัดๆแล้วตัดหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นหลวงพ่อเนียมครับพี่เป็นประธานเบรกนะครับออกวัดบ้านสูตรใช่ไหมเนี่ยบ้านสูตรนะครับนะเขาเรียกว่าวัดบ้านสูตรกรุวัดบ้านสูตรเหรอ นี่ครับนะประธานเล็กนะครับหลวงพ่อเนียมครับพี่นะครับออกวัดบ้านสูตร บ้านสูตรเอาเขาเรียกว่าเอาเดิมๆดูง่ายนะนะครับนะต้องใช้คำนี้นะบ้านสูตรเอาแท้ดูง่ายนะ คุยกันเรื่องแท้นะพี่นะครับนี่ดูเนื้อนี่นะครับนี่แท้ดูง่ายนะครับบ้านสูตร เอาไป 1,500 บาทแนวบ้านสูตรครับพี่แนวนะหลวงพ่อเนียมวัดบ้านสูตรนะครับ 1,500 บาทครับพี่นะครับกาแฟไม่หกนะพี่นะยามเช้านะแนวนะพอบอกราคาไปกาแฟแทบหกเลยนะแนวนี้เอาพี่เอาเบาๆเลยนะครับ 1,500 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันพี่แนวนะจิบกันเบาๆน่าจะหมดแก้วละแนววันนี้ก็เอาแค่นี้นะพี่นะนะครับก็ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับพี่นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ